สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กับผมเองที่ Power อันนี้มาอินโทรแปลก โทรศัพท์ผมมันแบบ คือมันลงคลิปไม่ได้อะ ก็เลยอันนี้ผมมาลงในโทรศัพท์ย่าผมแทนนะฮะ สิ่งที่คุณควรทำเป็นอย่างแรกเลยนะฮะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณเพื่อจะได้มาต่อกันขานไปเรื่อยๆนะฮะ เออ เช็ด โอ้ เท้ายังเจ็บอยู่เลย โอ้ย ไม่เกิด ตอนนี้ไปถึง 43 เกิน 43 ไปเลย มาแล้ว โอเค แล้วก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะฮะ ผู้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะฮะ ซึ่งผมก็ลงจงใจจะอยู่แล้ว ทำอยู่แล้ว โอเค บายบาย บายบายครับ